วันนี้มาชมเชลยตัวใหม่ครับ ท่านอาจารย์ใหญ่ จัดมาเมื่อเช้าครับโอ้สวยงามมากเลยครับ เหมือนนกเผือกเลย
เมื่อไปกุปลอม
สวยคอครับ โอ้สวยคอสวยสวยมากเลยนี่ ชอบเลยครับตัวนี้นะ เป็นเชลยเจ้ารื่นรมที่ผมแบ่งให้นะครับที่ผม แบ่งขายให้ จับเมื่อเช้าครับโอ้ สวยคอเนาะ
วันนี้คือ
<laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้
อันนี้โบรลังมือขึ้นดิ
โอ้ท่านอาจารย์เอา ท่านอาจารย์ทำอะไรอย่างนี้ <laughs>
เพลงปี
ตัว ขายไหมนี่ ขายไหมนี่ <laughs> ถอดกี่รอบแล้ว
สอง
ถอดแล้วสองรอบ
เพลงปีห้องนก
ดิ้นเกินไป ดิ้นมาก
หมดเปีย หมดเปียอันนี้เปียอันนี้มันรู้ตัวอีกรมเก็บเลยหน่อยแก
<laughs> ดิ้นเกือบตายก็เลยต้องถอด โอ้ ดูบนหัววะเนาะ หัว <laughs> รอยหัวเนี่ย เหมือนชนกรงตลอดเลยเนี่ย โอ้ น่ารักดีนะเนี่ย <laughs>
แต่อู้
โอ้น่ารักดีตัว น่ารักดีตัว แต่ผมไม่เคยถอดหมดนะปีกผมอย่างมากก็ถอดประมาณ ข้างละสองสาม
อันนี้โทษตรงปีโทษตรงปีเนาะ
ปีก <laughs> สองสามเส้น อันนี้ ที่ว่าสามกุก <laughs> เอาไม่เป็นไรครับสูตรของท่านอาจารย์ใหญ่ครับ ถ้านกตัวไหนดิ้นดิ้นท่านก็จะถอดนะครับท่านก็จะถอดแบบนี้นะครับ ถอดเหมือนนกคุ้มเลย ผมก็ชอบนะชอบทั้งสองเลย แต่
แต่
นกผมเยอะแล้วเนาะ แต่ตัวนี้มันออกสีเผือกๆครับขาวแบบ โตได้เมื่อเช้าครับผม โอ้ สวยทั้งคู่เลยครับ
แต่ลูกเตี้ยเตี้ยกัน
อันนี้เชลยเจ้ากุหลาบ ที่ผมแบ่งอันนี้ก็เชลยเจ้ารื่นรมที่ผมแบ่งอ่ะ
เนี่ยจะเลยหน้าน้องเกิด
ถือว่าผ่านครับที่ผมแบ่งมาให้ท่านอาจารย์ใหญ่ก็ เป็นนกต่อแล้วก็เก่งทั้งคู่เลย
บานุสิ้นชีวิต
ตัวไหน
พี่โก้ จะเลยเวสิ้นชีวิต
อ๋อ
ได้ไว้คุยใส่
เจ้าสองกุกที่ผมให้ท่านอาจารย์ใหญ่ก็มาได้เฉลยแล้วแต่ว่า มันเส้นมันอะไรนะ ตีแล้วมันเสียเส้น ก็เลยซ้ำ <laughs> แต่ไม่เป็นไรหาใหม่
เตมันซ้ำที่ก็
ไม่ได้ซ้ำครับมันเสียเส้น
ได้เงือบว้า
มันเสียเส้นแล้วทีนี้มันอยู่ๆมันก็ไม่รอดครับ วันนี้ก็มาชมครับผม
ส่งไว้ปะส่งช่วงนี้
ของผมก็เสียเส้นตัวหนึ่งนะที่ได้ หลังฟาร์มไก่ตัวนั้นก็เสียเส้นแบบ แต่ไม่ตายก็ยังอยู่ ตัวแบบนี้แหละอู้ดิ้นเวลามันบินในกรงนะมันบินแบบ กรงแทบพังนะ ครับผมสำหรับวันนี้ก็มาชมเชลยตัวใหม่ของท่านอาจารย์ใหญ่ครับ
นี่เ
เป็นเชลยเจ้ารื่นรมครับ
จ๊บีเลย
เนี่ย หัดสายคนแล้วครับ โอ้ ผมชอบแต่สร้อยคอ สวยมากเลยครับ
สโกกิมันสกาอันนั้นมากรามิน
นี่ สร้อยคอหนามากเลยสวย ผมน่ะแพ้ท่านอาจารย์ใหญ่ผมมาโตก็ ผมเพิ่งได้ตัวเดียวเองได้ลูกนกที่หลังฟาร์มไก่ วันนั้นน่ะ
ขนมหนองสังคือเจ็ดบี
ครับ คงจะเชื่องง่ายเลย ตัวนี้ตอนแรกผมก็นึกว่าเชื่องนะ แต่เห็นถอดทั้งสองครั้งแล้ว เขาเรียกว่าบวชนก ถอดขนปีกขนหางปีกงี้เขาเรียกว่าบวชนก ทำให้นกเชื่อง
มือนี้เลย
แล้วแต่สูตรของท่านอาจารย์
เพลงมีของมือเลย
ครับอาจารย์บางท่านก็ เอาน้ำมาฉีดเนาะฉีดให้มันเชื่องอ่ะ แต่ทางนี้ไม่มีฉีดครับมีแต่ถอนขน เอ้านกที่ไหนขัน นั่น
เฮ้ย
โอ้นกป่าขันแถว ติดหมู่บ้านนี่เอง
มีสัตว์นี่รุ่นเวียนเนี่ยมันจึง
นี่แหละนกเก่านี่แหละ นกตัวเก่าเลยที่อยู่ในหมายที่ว่าสามกุกนะฮะ ตัวนั่นแหละ แต่ยังเหลืออีกตัวหนึ่งสามกุกแต่เสียงเล็ก
แต่นี่
ตัวนี้เสียงใหญ่
ลืมมาโกนี่
โอ้ ก็ยังขันไม่เต็มเนาะขันแบบอายๆก็ ทำหนึ่งกุกเนาะ ฮะนกป่าอยู่ตรงไหนโอ้นก
นี่เต
ฮะ
ลือนะ
อยู่ตรงไหน
นี่ปนาไปดูเต้เต้มูลเลย
โอ้มีนกป่าอยู่แถวแถวหมู่บ้านนี่ครับ บ้านประดู นี่ครับ เจ้ารื่นรมครับ ที่ผมแบ่งให้ท่านอาจารย์ครับ วันนี้จับเฉลยให้ท่านอาจารย์แล้วนะครับ สวยมากเลย นี่ครับ ก็เจ้ารื่นรมก็ตอนนี้ก็ เก็บเฉลยได้สองแต้มแล้วครับ อยู่กับผมตัวหนึ่งอยู่กับท่านอาจารย์ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ สวยยอมรับว่าสวยเลยครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ วันนี้ก็มาชมนกท่านอาจารย์ใหญ่ครับเฉลยตัวใหม่ก็ขอฝาก ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยพบกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม